เอาแล้วมาอีกแล้วมื้อนี้สิมาจัดกระบังให้ทางสาวกี้หน้าไชทอง ซึ่งว่าเราก็เป็นผู้สาวตัวน้อยๆแต่ว่ามัดคือมันหนักแท้มันแม่นอยู่บ่สาวกี้ลิ้นนี่น้อมันแม่นผู้บ่าวแล้วลิ้นบ่หรือแนวใดมัดคือว่าหนักแท้หนักว่าเอา เอฟ ซี ข่อยที่ว่าไผรู้จักสาวกี้ผู้นี้ก็ถือว่าคอมเมนต์มาบอกเด้อว่าผู้นี้แม่นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะแต่ว่ารูปรูปร่างหน้าตาเลาจะค่อนข้างแต่ว่าแม่นผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ว่าสเต็ปการเล่นของเราเนี่ยแม่นผู้หญิงหรือว่าแม่นผู้ชายก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ทาง เอฟ ซี ข่อยผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกแหน่เราอัดกกหูข่อยสองมัดเรียบร้อยมันแม่นอยู่บ่สาวกี้ลิ้นมันเกยแม่นผู้บ่าวจะลิ้นให้บ่หรือว่าแนวใดไผรู้ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อทาง เอฟ ซี เด้อค่อนข้างที่ว่ามัดเราหนักโพดการฟาร์มของเราก็ไวอีหลีอีหลอถ้าข่อยอยากเอาชนะเรานี่ก็ได้อยู่เนาะเอ้ยเว้าแล้วว่าขี้โม้อีกแล้วคันว่าว่าเอาชนะเราได้ค่อนข้างที่ว่าเอาชนะเราได้ได้แต่ว่าจะเป็นท้ายเกมเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าต้นเกมเนี่ยสู้เราบ่ได้แล้วอัดคู่ๆข่อยสองมัดเรียบร้อยเลยป้าโธ่มันตึงโพดดอกมันแม่นอยู่บ่ผู้สาวตัวน้อยๆสิมาพิลึกเหลือแท้โอ้มันบ่แม่นติจะตัวข่อยละติแม่นผู้บ่าวจะลิ้นให้บ่หรือแนวใดหรือว่าผู้สาวน้อยผู้นี้ลิ้นก็ยอมรับว่าสเต็ปของเรานี่ดีอีหลีหลอนะก็ค่อนข้างที่ว่าสู้เราบ่ได้เลยแบบว่าคันท้ายเกมข่อยสู้เราได้อยู่แต่ว่าต้นเกมนี่ยอมยอมยอม